เจ้าชายอับดุล มาทีน เตรียมอภิเษกสมรสจัดงานนาน สิบ วัน วันที่ แปด ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สมเด็จพระรามาธิบดีสุลต่าน ฮัจยี ฮัสซานัล โบลเกลีย มูอิซซัดดิน วัดเดาเราะห์ แห่งบรูไนดารุสซาลาม มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดพระราชพิธีเสกสมรสเจ้าชายอับดุล มาทีนกับ อานิชา อิซา คาเรบิก ในวันที่ เจ็ดถึงสิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งในฐานพระบรมวงศานุวงศ์จึงมีการจัดพระราชพิธีสุดยิ่งใหญ่อลังการ และเป็นไปตามพระราชประเพณีและทางศาสนาตลอดเวลา สิบ วัน เริ่มตั้งแต่พิธีการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต การเสกสมรสอย่างเป็นทางการในวันที่ เจ็ด มกราคม ณ พระราชวังอิสตานา นุรุล อิมาน ตามด้วยพิธีบรรเลงโดยวงมโหรี เริ่มการฉลองเสกสมรสตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม ณ หอพระราชพิธีกรุงบันดาเสรีเบกาวัน จากนั้นตามด้วยพิธีรับพระบรมราชโองการ พระบรมราชานุญาต และพระราชพิธีทรงหมั้นในวันที่ เก้า มกราคม จากนั้นจะประกอบพระราชพิธีพระราชทานแป้งและของทูลพระขวัญแก่บ่าวสาว ในวันที่ สิบ มกราคม พระราชพิธีทางศาสนาฉลองการเสกสมรสจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ณ มัสยิดสุลต่านโอมาน อารี ไซพุดดิน ตามด้วยไฮไลท์สำคัญของงานคือพระราชพิธีพระราชทานฉลองเสกสมรสในวันที่ สิบสี่ มกราคม ณ พระราชวังอิสตานา นุรุลอิมาน ปิดท้ายด้วยพระราชพิธีพระราชทานเลี้ยงภักยาหารในค่ำของวันที่ สิบห้า มกราคม และพิธีบรรเลงดนตรีโดยวงมโหรีเป็นการสิ้นสุดพระราชพิธีเสกสมรสในวันที่ สิบหก มกราคม